อยากแต่งเป็นชุดสีน้ำตาล จังเลย
Impostor หนึ่งคน
ไม่ใช่เราแล้วหนึ่งอย่า นี
ไม่ใช่เราอีกหนึ่ง
่ อ่ะเฮ้ย
ไปละ ฮะเดี๋ยวนี้มันมีไอ้นี่แล้วเหรออะไร
คงไม่เก่งภาษาอังกฤษ
ไอเนี่ยอะไรวะ เดี๋ยวดูที่มีสแกนปะ
ฮะ
ไม่เก่งเลยไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย
แดนอย่าตามกูใจไม่ดี
ไปเข้าคำอื่นไม่รู้
อีแดนอ้า
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีภารกิจซ่อมท่อแล้ว
อีแดนมึงจะตามกูทำไมเนี่ยอีแดนตามกูมาทำไมเนี่ย
กูไม่ได้เป็นกูมาทำภารกิจ ลงไปกูทำภารกิจ
<laughs> อีแดนอย่าตามกู
ถูก
นี่
กูไม่อยากตามมึง
มันเป็น
อย่า
แล้วกูนึกว่ามึงเป็น
เข้าไม่ทัน เข้าไม่ทัน
เฮ้ย
อุ๊ย
ใครกดวะ อุ๊ย
สีเขียวเชื่อกูเพราะเราอยู่กันสองคน
<coughs> ใช่กูรู้เลย แดนเรายังมีโอกาส แกรอบนี้คือมันจะ easy มากแล้วไงเราก็ต้องกดสีเขียวใช่ไหม อ๋อ
ถ้าเราอยู่กันสองคนนะ
เด็กคนหนึ่ง
อืม
เด็กขวัญที่อายุ11เด็กอายุ11
โหรอตั้ง100 วิ
เฮ้ยมันโหวตแกว่ะ
เด็กอายุ11สูง160
เฮ้ย <laughs> นี่
The Imposter
ทำไมมันง่าย
สี่คนมันน้อยไปปะ
กู
สูงสุดตั้ง 15คนเสือกเล่นแค่สี่คนงงนะ
โกงวะ I wonder how I wonder why yesterday don't got a blue sky
ฉันรู้ชื่อเพลงนี้เพื่อนผมชอบมากเขาเล่นกับเพื่อนบ่อย
แต่มันไม่มีเพลงนี้ดังสุดอุ้ย no no
ไม่ได้เป็น
อะไร
เสียดายอะ
อีแดน
ตามจีบไม่ทันอะ
ตาทำยังไงดีวะเนี่ย อุ้ยแดนทำไงดีวะเนี่ยอุ้ยดู เดี๋ยวต้องล่อคนมาฆ่าก่อน
อุ๊ย
อุ้ย ใครเป็นอ่ะ
กูได้ยินนะ
โหลดอีสติลโรดเนาะเธอเนาะ
พี่นั่นแหละค่ะเป็น
มั่วพี่ไม่ได้เป็น
เดี๋ยว
เขาบอกว่าให้โหลดให้โหวตแกอ่ะเขาบอกว่าออโต้น่าสงสัยสุดเห็นไหมโหวตออเตอร์
ทำไมอะ
โหวตใครวะ cafeteria no
คาเฟ่เทเรีย
ใครเป็นอีแดนแน่เลยกูโหวตใครเลยโหวตมั่วนะ
โอ้ยเดี๋ยวกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่รู้ว่าจะโหวตใครดี
เอายังไม่ไปโหวต
โหวตสิ
พี่
อีซอสตาโหวตสิ
รอ สิ ทำไมต้องรออีกเกมนึง ถ้าเล่นเกมนี้บ่อยๆเล่นถ้าเราแวะไปดูเกมนี้จะน่าจะ
ผิดอะไรเนี่ย
เนี่ย
ดีเลย
อีแดนมึงแน่เลย
กูทำอะไร
ใช่กูรู้
อ่ะไม่เชื่อดู Not M ทำแน่เลย
ไม่เหลือสักบาทเลยผมมีจากเติม Roblox แล้ว
เต็มแล้วทุกคนมาเราจะมาเล่น I wonder how I wonder
แล้วก็ไปโดเนท
เอา
why
กูไม่เติม Roblox ดีกว่าเพราะว่าฉันไม่ค่อยเล่นมือถือ
yesterday you told me about the blue sky and all that I can see just a yellow lemon tree
ไม่ค่อยได้เล่นไม่เติมดีกว่าไปเติมพวกไอเดนอย่างนี้ดีกว่า
at my hand up and down
โง่ตัวหนึ่ง
แม่งตื่นแห่งชิบหายเลยไอเดน
อุ้ยแดนชิบหายอีกแล้ว โอ้ย เขาบอกว่าอะไรอะ Crewmate จะต้องรอ
อีกูไม่ได้เป็น
มึง
ไม่รู้
Crewmate คือใครวะคนที่สามารถกดปุ่มได้เหรอ
มีบอก ลง
เหรอ
ไม่รู้ทำภารกิจก่อน
Crew member
แค่เข้ามา
อ๋อ อ๋อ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 วิ่งได้วิ่ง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 เหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่ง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 เหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่ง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 เหมือนตระกูลปะกตระกูลวันที่วิ่งวิ่งวิ่ง กูจะไม่ไว้ใจใครอีกอ้า
โอ้
เกิดอะไรขึ้น แล้วมันคือวิ่ง
ผีอีแดนอยู่ไหนอีแดนแดนแดนอ้า
และ
หุยหุยหุยโฮ โฮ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 
บอกว่า
อ๋อสีเหลืองหัวขี้ไม่ได้เป็น
อะไรวะอยู่ดีชนะเฉยเลยงงเอ้า
สีเหลืองไม่กินขี้
อ่ะอีดอกห้องหลุด
อีบ้าอีบ้าโซจู
เอาดูแฮมสเตอร์
เอาชื่อห้องมา
อาแดนเกมไม่เข้าอีกเหรอ
เอ้า
ชื่อห้องเอาทุกคนไปโหลด Roblox มาได้ไหม เดี๋ยวให้ทุกคนจะต้อง
อ๋อโหลดมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เธอนั่งเรียนละ
เดี๋ยวเกมต่อไปเจอ Roblox อ่ะมันเจอแน่เราเชื่อว่าโทรศัพท์มึงเธอสองอุ้ย
อันนี้เข้า Roblox
มึงเล่นไงวะเนี่ยอี
แอนเพื่อนเล่น Roblox ได้เนี่ย
เรา
มึงแน่เลย มึงแน่เลย อีนั่นแน่เลยเฮ้ยอะไรดังอะไรอุ้ยอุ้ยไม่เอาแล้วไม่ยอม ไม่ไปหรอกไปให้โดนฆ่าสี
นะ
โยก
อะไรกันนะโน รุช
อ้าว
โน อะไรอะไรก็ติกะนี่เด
อ้าว
ที่โต
ร้องร้องผิดนะ
เราจะร้องแบบซับเสียงครับ
อ้าว
อันนี้ไม่ใช่ซับเถื่อนนะแค่ร้องผิด
อ้า วกูไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้วฉันไม่
ผิดวะ
ซับเถื่อนกับร้องผิดมันต่างกันนะน้อง
เอาแล้วฉันไม่เอาแล้ว
ไม่ต้อง ผมผิด นี่ครับ ผมจะจำไว้ เอ๊ะ กี่บาทวะเนี่ย ขนมปังเป็น30 บาท
ไปเร็วอ้าว อ้าว ไม่จริงไม่จริงอ่ะอีเหี้ยไม่ยุ่งกับกู อีบ้านี่โอ้ เพื่อนตายว่ะ